สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์เรื่องอัดหน้าจอจาก iPad สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะอัดยังไงต้องการจะทำสื่อออนไลน์ หรือว่าติวออนไลน์ สอนออนไลน์จาก iPad เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเราเปิด iPad มาเราก็ต้องมาดูที่ศูนย์ควบคุมก่อน ศูนย์ควบคุมเราก็ลากลงมาตรงนี้ แล้วเราก็ดูว่าในศูนย์ควบคุมที่เราเป็นปุ่มใช้ด่วนเนี่ยเรามีหรือยัง ยังไม่ ถ้าเราไม่มีเราก็เพิ่มได้ วิธีทำก็คือเข้าไปที่ Setting เข้า Setting แล้วก็ดูศูนย์ควบคุม ก็คือตรงที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้ ศูนย์ควบคุมที่เราเปิดดูเมื่อกี้ตรงนี้ มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ ศูนย์ควบคุมที่มีอยู่ ตัวอัดหน้าจอยังไม่มี มีอยู่ตรงนี้ เรียกว่าการบันทึกหน้าจอ เราก็กดบวกเพื่อเพิ่มเข้าไปอยู่ในนี้ วิธีเช็คก็ง่ายๆ ก็เปิดลากดูมาแล้ว ตัวอัดหน้าจอ เราก็ลองเทส จะมีนับถอยหลังให้เราด้วย อัดแล้วก็จะแสดงสถานะอยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็เริ่มที่จะติวได้ เราก็อาจจะติวเปิดสไลด์ที่มีอยู่แล้ว หรือว่าเราจะติวผ่านเราก็ติวได้เลย จบเราก็กดที่ปุ่มสีแดงแล้วก็กดหยุดหน้าจอ ทีนี้สำหรับมือใหม่ ถ้าเจอว่าพออัดแล้วเราเข้าไปดูในแอปรูปถ่ายแล้วไม่มีเสียงให้เรามาเช็คดูว่าเราได้เปิดไมค์หรือยัง กดค้างไว้ให้มันขึ้นแถบเครื่องมือแบบนี้ แล้วเราก็ดูว่าไมโครโฟนเปิดหรือปิด ถ้าเปิดมันจะเป็นสีแดง ถ้าปิดมันจะเป็นสีเทา เราก็กดเปิดไว้ แล้วเราก็ให้ชัวร์ว่าวิดีโอที่บันทึกเราจะไปเก็บไว้ในไหน ส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นออโต้ไว้เป็นรูปภาพ ซึ่งมันจะตั้งให้เราอัตโนมัติ ถ้าเราจะเริ่มบันทึกใหม่เราก็กดเริ่มบันทึก มันก็จะนับถอยหลังให้เรา เท่านี้เองก็เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแชร์ลูกเล่นอะไรที่สามารถใช้ใน iPad แล้วบางทีเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าทำได้ เอาไว้ดูกันในคลิปหน้าค่ะ